ปันนาบ้านกลางทุ่งนะวันนี้ นาบ้านกลางทุ่ง ก็ กี่ไร่ หกไร่ นะครับ หกไร่ โดยพ่อยายทวดเหมือนเดิมนะครับผมเป็นข้าวหอมมะลิเหมือนเดิม นะครับ โอ้ยแถวนี้ไม่มีข้าวเลย เออ เออเออ มาพี่มาพี่ แถวบ่มีข้าวเลยดิ ไม่มีข้าวเลย เออบ่มีข้าวพอตอด เขาหว่านข้าวยังไงไม่มีข้าวเลย นะ หาเม็ดข้าวไม่มีนะ อืม ว้าย หลงหน้าแล้ว นะครับ หลงหน้าครับไม่มีข้าวเวิ้งหนึ่ง บ่มีข้าว บ่มีข้าว ไม่มีข้าวเลย สิเป็นนาหนึ่งพุ่นว่า โน่นี่ เวิ้งมันใหญ่นี่ พูดแหละทั่วพุ่นว่า เนี่ย ไม่มีข้าวเลย โอเค ผ่านแล้วครับเอามาเอามาซ่อมบำรุงแล้ว เดี๋ยวจะว่านกพิราบกินอีก บ้านกลางทุ่ง ธรรมชาติเดี๋ยวไปดูทีมงานก่อน ทีมงานกำลังแก้กันอยู่มั้ง ก็เหลือหน้า หน้านิดๆ สวยงาม ทีมงานบ้านจังเก่า เจ้าของเจ้าของนาครับ สภาพ เมื่อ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 วานก็หลับคารถครับ